ลุ้นแป้งกันต่อครับ เที่ยวสองเที่ยวสอง บาบ โอ้ โอ้ย ไม่ถึงนิดหนึ่ง เออได้ ได้ได้ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอ้าก็ยังดี ยี่สิบแปด พรุ่งนี้น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะคืนนี้จักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง <laughs>